เอศักดาคม ไทยประกันชีวิต มังกี้ไดเรก ขอขอบคุณเอศักดาคม เอศักดาคมนะฮะเป็นศูนย์รวมพระเครื่องยุค สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ แล้วที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนพระเครื่องเข้าสู่ตลาดออนไลน์แบบเต็มรูปแบบนะฮะ เอศักดาคมมีพระเครื่องพระเกจิชื่อดังและเครื่องรางราคาเบาๆนะฮะให้คุณได้บูชากันซึ่งเกือบทุกวันนะฮะเขาจะมีการไลฟ์สดและประมูลกันด้วยหรือแม้แต่เป็นพระปิดตาแม่สีดาจันก็สามารถหามาบูชากันได้เลยนะครับผมและยังมี YouTube ชื่อส่องอย่างเซียนนะฮะเข้าไปติดตามได้เลยช่องเอศักดาคมไม่แท้ยินดีคืนเงินขอขอบคุณไทยประกันชีวิตมะเร็งมีโอกาสเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยครับถึงแม้จะรักษาหายแต่ก็กลับมาป่วยได้ซ้ำอีกและมีค่ารักษาที่สูงมากเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับตัวคุณเองและครอบครัวการมีประกันที่ตอบโจทย์ครอบคลุมรวมถึงโรคมะเร็งสามารถช่วยแบ่งเบาภาระได้ด้วยหลักประกันสุขภาพดีๆไทยประกันชีวิต Health Fit Multipay Cancer คุ้มครองมะเร็งทุกระยะจ่ายผลประโยชน์สูงสุดถึงห้าครั้งรับค่าชดเชยเมื่อต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยสนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตหรือโทรหนึ่งหนึ่งสองสี่ได้เลยครับเบาใจทุกระยะมะเร็งร้ายผู้ซื้อควรทำความเข้าใจรายละเอียดของกรมธรรม์ประกันภัยก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้งขอขอบคุณ Monkey Direct สินค้าเครื่องใช้ภายในบ้านมหัศจรรย์เขามีไม้ม็อบราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ดูเหมือนจะแพงใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคุ้มค่ามาก ปีหนึ่งมันยังไม่พังเลยครับ สองปีมันก็ยังไม่พัง สามปีก็ยังไม่พังครับ นอกจากนี้ยังมีฟองน้ำมหัศจรรย์ที่ขัดคราบฝังแน่นต่างๆ เช่น คราบชากาแฟ คราบน้ำที่เกาะตามก๊อกน้ำ ใครอยากได้ของดีของอึดถึกทนแบบนี้ไปติดตามได้เลยที่ Monkey Direct และขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอนะฮะ ใครอยากจะทำวิดีโอ presentation โฆษณาสินค้าทั้งเล็กและใหญ่ งานถ่ายทอดสดทั้งในและนอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว production ทุกชนิดนะฮะ เรารับทำในทุกราคาที่คุณต้องการ มีงบเท่าไหร่ลองโทรเข้ามาคุยกับเราได้ที่อ้าปากค้างสตูดิโอครับผม คุณออฟบอกว่าเห็นผู้ชายใส่ชุดสีดำ
ใช่
ทึบโอเค ผู้ชายชุดดำอยู่ไหนเอ่ย
ตอนแรกเขายืนอยู่ตรงนี้เลยเนี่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 ย
บริเวณนี้
เนี่ยเนี่ยตรงกลางตรงเนี้ย
ตอนนี้อยู่ไหม ไปแล้ว
ไม่อยู่แล้วอืม
อ่าฮะ ไม่มีแล้วนะ
อืม
ข้างในนู้นมีไหม
ไม่เห็นค่ะ
อันนี้คุณแม่นะฮะ คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
ไม่สวัสดีค่ะ
คุณแม่ผมถามหน่อยตอนมาอยู่บ้านหลังนี้ รู้สึกยังไงบ้าง
เฉยๆ
แม่นอนอยู่ห้องไหนตอนนั้น
ห้องนี้แหละค่ะข้างหลังพี่
ก็นอนห้องนี้เลย
ใช่ค่ะ
ผมถามหน่อย ถ้าสมมติบอกว่าเป็นเรื่องของของ สมมตินะ ตั้งแต่บ้านนู้นนะนะ
ใช่หนูก็แค่งงว่าทำไมของแล้วทำไมถึงต้องมาโดนคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไม ทำไมถึงต้องโดนคุณแม่ คุณแม่เป็นแม่บ้านด้วย
บ้านบ้านที่อยู่บ้านเก่าอะพอเขาเห็นว่า ว่าใครรู้ มี ตัดผมแค่เนี้ย แล้วใส่ถุงมาแล้วมาแขวนไว้หน้าบ้าน
ใครเป็นคนเห็นแม่
พ่อ
พ่อเห็น
แล้วแล้วพ่อเขาว่าไปทิ้งถังขยะ
อืม
อ๋อพ่อหยิบไปทิ้งถังขยะ
เออ
ครับตอนนั้นคิดว่าเป็นอะไรแม่
แม่คิดว่าเป็นของใครทำของมาใส่
คิดว่าเป็นของเลย
เออ
อ่ะตอนนี้นะ
อืม
ตอนนี้ที่อยู่กับคุณแม่ได้เป็นคนดูแลหนูใช้คำว่าคนดูแลเพราะหนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
อืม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 
ที่เป็นผ้าแถบที่หนูบอกค่ะ
ผู้หญิงผ้าแถบ
อ่าอันนั้นนะหนูใช้ว่าคนดูแลนะเพราะหนูไม่รู้ว่าเขาเป็นเทพหรือเป็นอะไรล่ะไม่รู้แต่ว่าเป็นชุดไทย
อืม อืม
ก็คอยดูแลคอย เหมือนจะหัดเดินอะไรอย่างเงี้ยก็คอยอยู่ข้างๆคอยแบบ
อืม
ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคุณคุณแม่นับถือใครไหม หรือมีอะไรที่พอจะเป็นอย่างที่คุณออฟว่าบ้างฮะว่าเป็นผ้าแถบหรือเป็นชุดไทย
อืม ไม่นะคะ ที่บ้านก็คือไหว้พระปกติ
ไม่
อย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีของอะไรแบบอย่างงี้
ผมถาม ผู้หญิงชุดแถบผ้าแถบเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่
เขามาเอาคืน
เขามาเอาคืน ใครมาเอาคืน
ไม่บอก
ไม่บอกใช้คำว่าไม่บอกดีกว่า เขามาเอาคืนนั้นแปลว่าคุณอันเนี้ยเนี่ยถามต่อนิดนึงการมาเอาคืนครั้งนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่คุณแม่ทำผิดไว้หรือ มีคนทำใส่คุณแม่
ที่คุณแม่เป็นนะคะ
อืม
ที่อาการของคุณแม่นะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่แม่ทำมาในอดีต
อืม
อืม
คุณอ่ะผมให้คุณพูดเรื่องอดีตชาติคุณเห็นอะไร
เหมือนเขาสองคนเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มีอีกสองคน ก็คืออยู่เหมือนอยู่ที่เดียวกันทำงานเหมือนเหมือน feel เหมือนทำงานบริษัทเดียวกันซึ่งมีฟอร์มเหมือนกันนะคะ
อ่าแต่เป็นชุดไทยนะสมัยนั้นอ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าใช่ใช่ แล้วก็ อันนี้ กับอันนี้ ขอแยกเป็นสองกลุ่มนะเป็นกลุ่มคุณแม่กับกลุ่มอีกฝั่งหนึ่งนะ
ครับ อืม
เหมือนกลุ่มคุณแม่กับกลุ่มอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีปัญหากันเรื่องเป็นคนโปรดของของท่านกับไม่ใช่คนโปรดของท่านอะไรอย่างเงี้ย feel แบบอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมเป็นเหมือนมีนายไว้คอยดูแล
แล้วก็ เออแล้วอันนี้ฝั่งนี้โปรดฝั่งนี้ไม่โปรดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ฝั่งคุณแม่เนี่ยเป็นคนโปรดของนายอ่าฮะ
ใช่ ฝั่งนี้เขาก็เลยคิดว่า สองคนเนี้ยต้องทำอะไร ทำไมถึงแบบว่า
อ่า
ต้องมีเสน่ห์มีสีผึ้งมีอะไรอย่างนี้แน่เลยอะไรเงี้ยก็พยายามหาอยู่ตลอด
อ่าอ่า อืม
จนกระทั่งพอไปหาอยู่ตลอดเนี่ยกลายเป็นว่าตัวเองอ่ะกลับทำซะเอง
ใครทำ
นึกออกไหมคะฝั่งที่ไม่ถูกกับคุณแม่
อ่าทำอะไร
ก็ทำแบบเสน่ห์อะไรเงี้ยคือด้วยเราไปหาไง
เอาไปทำใส่นายอ่า
พอเราไปหาปุ๊บเราก็เฮ้ยมันก็ดีนะเราก็ทำซะบ้างสิ ฝั่งนี้จับได้ฝั่งคุณแม่กับเพื่อนเนี่ย
อ่า
ฝั่งกับพี่ผู้หญิงคนนี้กับคุณแม่เนี่ยจับได้
ครับ
ก็เลยไปฟ้อง
อืม
สองคนนี้ก็ ถูกไล่ออกแบบนั้นก็ได้อะถูกไล่ออก
อืม อ่าฮะ ครับ
ประมาณนั้น
แล้วเขามาเอาคืน
เขาพยายามจะเอาคืนหลายรอบณตอนที่
อ่าฮะ
พบนั้นนะคะ
อืม
ไม่สามารถ
อืมแล้วผู้หญิงคนที่อยู่กับคุณแม่ที่ดูแลอยู่เนี่ยคือคนที่เป็นเพื่อนคุณแม่
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะ โอเคอันนี้ผมถึงบอกนะในเรื่องของอดีตชาติเนี่ยมันไม่สามารถรื้อฟื้นหรือกลับไป
อืมอืม
อะไรได้เพราะฉะนั้นคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้เกี่ยวกับของไหม
ก็แค่บอก ไม่ใช่ของ
ไม่ใช่ของเกี่ยวกับอะไร
เขามาเอาคืนเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรมาเอาคืน
เหมือนเจอกันพอดีอ่ะ
ก็คือหมายถึงผู้หญิงคนที่พูดถึงอดีตชาติ
หนึ่งในสองนั้นอ่าหนึ่งในสองคนนั้น
อ่าฮะอ่ะเดี๋ยวว่ากันตอนนี้เขาอยู่นี่ไหมล่ะผู้หญิงคนนั้นนะ
เขาบอกอยู่ข้างบนฉันน่ะไม่รู้
ใครบอกอยู่บนคนที่ดูแลแม่
อ๋อ อ๋อ ก็เห็นดูเห็นเขามองไปข้างบน พอเราถามเขาไม่ได้บอกหรอกว่าอยู่ข้างบนแต่เขามองอย่างเงี้ย
แต่แต่เราอ่านจากสายตาเขา
ใช่ใช่
ถ้าในในส่วนของชัยภูมิเนี่ยอาจารย์เต้บอกแล้วว่าบ้านหลังนี้เนี่ยห้องนี้เป็นห้องที่แย่ที่สุด
ครับผม ใช่
แล้วคุณแม่นอนเตียงไหนครับ
เอ่อก่อนป่วยจะจะปูนอนนะคะพี่เป็นแบบเอ่อปิกนิกอย่างเงี้ยค่ะปูนอนตรงกลางนี่เลยกับคุณพ่อ
หันหัวไปนู่น
เอ่อหันหัวไปด้านนี้แหละค่ะ
ชิดนี่ยังไงก็ชิดนี่ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะประมาณนี้
อันนี้คือถ้าเราดูในผังของชัยภูมิอาจารย์เต้
อืมครับ
มุมนี้คือมุมที่ดาวเสียเลย
เสียเลยจุดเสียของของชีวิตเลย
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยคุณแม่ก็นอนอยู่นี่กับพ่อแล้วทำไมไม่เกิดขึ้นกับพ่อถึงเกิดขึ้นกับแม่
คืออย่างที่บอกตำแหน่งเนี้ยมันเล่นเฉพาะผู้หญิงมันป่วยไม่เสื่อม
อ่าป่วยไม่เสื่อมตรงนี้คุณรู้สึกว่ามีจากด้านหลังสามารถเข้ามาได้ เป็นปกติใช้คำว่าเป็นปกติ
อืม เป็นปกติในที่หมายถึงว่ามาแค่เนี้ย
อืม
แล้วก็กลับไป
อ๋อไม่ได้เข้ามาขนาดนั้นเข้าไม่ได้เพราะมีคนดูแลของคุณแม่อยู่
เข้าไม่ได้
เพราะอะไรไหมมันมีน้ำกั้น
อ๋อ
เออใช่เหมือนมันแวะแบบวุ๊บแถวๆตรงนั้น แล้วก็สะดุดสะดุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็หยุด
อ่ามันมี
มีร่องน้ำกั้นอยู่
มีร่องน้ำของการปลูกว่าไม่ได้ปลูกด้วยอ่ะนี่เป็นกกนี่นี่นี่ร่องน้ำนี่นะฮะ อันนี้น้ำยังไม่เห็นอะไรนอกจาก นี้นะฮะไปครับ อ่ะเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไป ชั้นที่สองนะฮะซึ่งขึ้นไปเนี่ยจะเจอห้องคุณพิมพ์ แล้วคราวนี้ผู้หญิงที่อยู่หลังคุณแม่เนี่ยเขามองขึ้นไปด้านนี้ซึ่งไม่รู้ว่ามองห้องไหนนะ
อ๋อก็คือชั้นหนึ่งห้องหนึ่งเนี่ย
อ่าชั้นละห้องถูกไหมฮะคุณพิมพ์
ใช่ค่ะ
โอเคซึ่งเราจะเห็นดีไซน์ที่เขาทำหน้าต่างให้เห็นกัน
มันคือเรือนลูกหลวงหนูใช้คำว่าเรือนลูกหลวงได้ไหมอ่ะ มันคือสไตล์การปลูกแบบ เรือนลูกหลวงของสมัยหนึ่งอ่ะ
เป็นไปได้ไหมเอาในยุคของคุณแม่ที่คุณกำลังพูดเนี่ย คุณแม่อยู่ในยุคนั้น
หนูก็คิดว่าอย่างนั้น
ก็สัญญาเดิมก็ทำให้คุณแม่ทำอาหารแนวเดิมได้
หนูบอกจริงๆอ่ะหนูไม่อยากใช้คำนั้น
อืม
คือจริงๆอ่ะมันก็เป็นเรื่องของในวังนั่นแหละ
อืม
ครับ
ก็คือที่คุณแม่กับเพื่อนก็คือเป็นนางนางเขาเรียกนางสนองอะไรนางสนองสนองสนองไม่ใช่สนมอ่า
นางสนมอะไรเงี้ยเหรอ สนองอ๋อสนองพระโอษฐ์ อ่า
กับ
พวกต้นเครื่องพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอะไรอย่างเงี้ยต้นเครื่องต้นห้องต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ประมาณนั้นก็คืออยู่ในวังวังหนึ่งแหละ
อืม ครับ
แต่หนูไม่รู้วังอะไร
โอเค คุณอ๊อฟรู้สึกถึงอะไรบ้างครับ
ตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงตัวอะไรพี่ขอโทษครับอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ เป็นแบบ เป็นเหมือนวิญญาณตกน้ำจมน้ำแบบเปียกๆอ่ะไม่รู้ว่าหรือว่าเขาเพิ่งมาเมื่อกี้ก็ไม่รู้นะ
เหรอ เหรอ
เออแต่หนูก็รู้สึกแค่ว่าเขา ขนลุกอ่ะบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูก
ด้วยหลักๆแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านร้าง คุณคุณพิมพ์เชิญครับ
<laughs>
ฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านร้าง
ใช่
นี่ขนลุกเลยเหรอ
ขนลุกอ่ะ
คือมันเห็นชัดเหรอ
มันมันสกไม่มันขยะแขยงมันสกปรกมัน
อันนี้มาเป็นแบบเหมือนรูปร่างเหมือนคนไหม
คนนี่แหละแต่เหมือนแบบคนแบบ
ตัว ตัวเปียกๆอย่างเงี้ยเหรอ
ตัวเออเหมือนตกตกน้ำตกท่าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะทำอะไรห้องนี้ไม่ได้อ่ะเหมือนแค่ได้แค่เนี้ยได้แค่มาอยู่ทำให้ตกใจได้ระแวงได้
อืม
อืม
คุณพิมพ์ไม่เคยเจออะไรเนาะ
ไม่ค่ะ
โอเค
ห้องนี้น่าจะน้อยสุดอะหนูบอกเลยห้องนี้น่าจะเจอน้อยสุดแล้ว
ห้องนี้น่าจะดี
ใช่
อยู่
อันนี้พูดจริง
โอเคอ่ะ
แต่ห้องต่อไปเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปคราวนี้ห้องต่อไปอยู่ฝั่งตรงข้ามยัง ยังไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะฮะ เป็นห้องของอ่า
พี่สาว
ซึ่งจริงๆเนี่ยผมว่าเขาทำเป็นห้องเช่าเก่าชัวร์
พอเขาแยกมิเตอร์
เพราะเขาแยกมิเตอร์ห้องอยู่
ใช่
มีโอกาสเป็นไปได้ว่าแต่ละห้องเนี่ยไม่รู้ว่าใครอยู่บ้างเมื่อก่อน
เขาจะให้เช่าเช่าที่พิมพ์ทราบนะคะจากเจ้าของบ้านก็คือ
อืม
เขาเหมือนเหมือนคนเช่าหนึ่งคนแล้วเขาก็จะมาแบ่งกันเองอย่างเงี้ยค่ะพี่
อือฮึ
ห้องพี่สาวที่ทำน้ำปลาหวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเหมือนเดิมมาก ทำไมอ่ะ
ฮะ อะไรนะ คือ
คือเหมือนที่เขาเคยอยู่เมื่ออดีตอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมที่เขาอยู่ทุกอย่างเลย
คือยังไงเหมือนเดิมที่อยู่ทุกแห่ง
คือเขาทำหน้าที่เป็นต้นแล้วพี่เต้ที่จะดูแลเสื้อผ้าต้น
ใช่ ต้นเครื่องต้นห้อง
ต้นเออต้นห้องอ่ะที่ดูแลเสื้อผ้าเจ้านายทั้งหลายเลยแล้วเข้ามาสิ่งแรกที่เห็นก็คือเสื้อผ้าเจ้านายเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
เข้ามาถึงจะเป็นของเขาเองกั้นอาณาเขตแล้วก็เป็นฟูก ไม่เกินสามนิ้ว
อืม
วางอยู่บนพื้นคือเหมือนทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมเหมือน
อืม
เหมือนที่เขาใช้ชีวิตอยู่เดิม
พี่พี่สาวทำงานอะไรครับบัญชี
เอ่อบัญชีค่ะ
อ่าฮะ
อืม
คือคุณกำลังกำลังจะพูดถึงอดีตชาติ
อดีตใช่ใช่ใช่
ของพี่สาว
ใช่ที่เห็นแวบหนึ่งเมื่อกี้
อ่าฮะ
คือทุกอย่างเหมือนเดิม
ผมเปรียบเสมือนพี่สาว
ค่ะ
เคยเป็น
ต้นห้อง
ต้นห้อง คุณกำลังจะบอกว่า ทั้งหมดของคนที่อยู่บ้านหลังเนี้ย ถ้าย้อนอดีตนี่เป็นคนที่เกี่ยวกับสมัยนั้นหมดเลยเหรอ
หนูว่าเจ้าของบ้านเดิมด้วยล่ะ
คือคือในมุมเขาเรียกว่า มันหนีของเดิมกันไม่ได้
อืม
สัญญาณเดิมบางอย่างมันก็ยังอยู่นะ
อืม
อืม
มันก็อยู่ใกล้อาณาบริเวณ
อ่าฮะแล้วมันส่งผลยังไงทำให้ทำไมเขาถึงแย่กันนะ
หรือ ไม่เกี่ยวอันนี้แค่บอกเฉยๆว่า
อือฮึ
ว่าเห็นว่าสมัยนั้นเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้เฉยๆยังไม่ได้บอกถึงสาเหตุส่งแค่ภาพมาไง
อืม
เออมันก็เห็นแบบภาพเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่าอ่าคุณคุณแค่กำลังเห็นภาพนั้นนะยังไม่ได้บอกว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกันนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ถูกต้องไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่ามันทำให้แย่หรือว่าทำให้อะไร
แล้วห้องนี้มีความรู้สึกถึงดวงวิญญาณไหม
ดูว่าเขาเจออ่ะ
พี่ตุ๊กอ่ะ
น่าจะเจอบ่อย
พี่ตุ๊กเคยเจอไหม
ไม่เคยค่ะ
แต่ว่าแกล้งทำเป็นไม่เจอ
พี่ตุ๊ก
ให้
แกล้งแบบว่า
น่าจะดวงแข็ง
ต้องต้องยืนตรงนี้
ต้องแข็งแข็งจริงแต่ว่า
ต้องต้องให้เขายืนตรงนี้ ถ้าอยากเจอ
อ่า
หรือ
ไม่อยาก
ไม่อยากเจอ
ไม่
<laughs> หรือ
อ่าอ่า
อยาก
จะอยากหรือจะรู้สึกจะยืนอยู่โซนเนี้ย
อ่า อืม
ที่ที่เคยรู้สึกก็คือเมื่อก่อนจะสวดมนต์เป็นคนสวดมนต์ตรงนั้นใช่ค่ะ
ตรงนี้ อ่า
นั่งหันนั่งหันหลังให้ประตูแล้วจะมีความรู้สึกแบบ
<laughs> ระแวง
ไม่ไม่มีคนเปิดนะคะแต่สัญชาตญาณเราคือมัน
ครับ
ระแวงอ่ะ
แล้วเราก็จะไม่ชอบเพราะว่า
อืม
เราสวดมนต์เราไม่อยากตกใจอันนี้คิดเองนะคะเราไม่อยากตกใจแต่มันจะมีแล้วบางทีเราก็จะมีความรู้สึกว่าเย็นข้างนี้ร้อนข้างนี้หรือว่าร้อนข้างนี้เย็นข้างนี้สลับกันเวลาที่เราสวดมนต์
อืม อ่า อืม อ่าเป็นบ่อยไหมเป็นบ่อยไหม
ตอนสวดมนต์ค่ะ
เป็นเฉพาะตอนสวดมนต์
ใช่ค่ะ
แล้วตอนอื่นเคยเคยมีความรู้สึกอย่างอื่นอีกไหม
ไม่มีค่ะตอนนอนไม่มี
ไม่มีนะ อ่า
พอขึ้นมารู้สึกเหมือนอยากนอนสบายอย่างเงี้ยไม่
อืม
อ่า
อยากตื่นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ถ้าขึ้นมานะคะ
อ่าฮะโอเค
อันนี้คือเรื่องจริง
เมื่อกี้พี่ตุ๊กบอกไม่เคยเจอไม่เคยรู้สึกอะไรเลย
เป็นคนกลัวมากเลยคุณอ๊อฟ
แต่ถ้านั่งรู้สึก
ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพเหมือนแบบเหมือนถนนถนนเลนตรงสี่แยกราชประสงค์อ่ะ
ครับ
คือพออยู่ในกระแสเนี้ยพลังงานมันวิ่ง
อืม อ่า
สมมตินั่งสวดมนต์หันหน้าหิ้งมันก็จะรู้สึกแบบเหมือนมีคนแบบ
ครับ อืม
ใช่ใช่เหมือนเหมือน
กระซิบข้าง
แบบเหมือนแบบ
เหมือนบางทีก็เหมือนมีคนแตะแต่เราจะรู้สึกเพราะเราเป็น
เออ
อ่า
คนกลัวจะร้อนหรือเย็นเท่านั้นเองว่าที่สิ่งที่เขาทำอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราเราไปต่อห้องที่สามแต่พลังงานที่รู้สึกตอนนี้เนี่ยคือกลับรู้สึกถึงอดีตชาติที่มันเกิดขึ้น
อืมเหมือนสัญญาณเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องของตั้งแต่คุณแม่
คุณแม่
ที่น่าจะเคยทำงานอยู่ในวังสมัยก่อน
ใช่ใช่อ่ะ
อ่า มาถึงพี่ตุ๊กคุณรู้สึกถึงหน้าห้องเลย
อ่า
เป็นคนที่คอยดูแลเรื่อง
เสื้อผ้าหน้าผม
เสื้อผ้าหน้าผมหรือที่หลับที่นอนอย่างนี้ป่ะ
อืมใช่
อ่าเอออันนี้เดี๋ยวว่ากันส่วนส่วนคุณพิมพ์ล่ะ
ไม่รู้หนูเข้าไปแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรนะตอนห้องคุณพิมพ์มาใช่ค่ะ
ยังไม่รู้สึกอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องสาวที่สาม อันนี้สาวที่สองนะจะไปสาวที่สามครับผม
อ๋อเป็นสาวสามใบเถาอย่างนี้